เอาใหม่เอาใหม่ สวัสดีครับ เออ ไป สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันที่ 14 เรามาถ่ายดูน้ำให้ดูอ่ะจะแบมนั่งเก้าอี้ เห็นไหมโอ้ดูไข่หอยเชอรี่สิเพื่อนๆหอยเชอรี่มันไปฝังไข่อยู่บนต้น เห็นไหมน้ำก็จะทรงๆเนาะ
มีแม่หมิวทำเบ็ด
แม่หมิวทำเบ็ดเหรอมันแล้วมันตกได้ไหม บรรยากาศหน้าบ้านเหมือนเดิมเพื่อนๆ
ตกไม่ได้สักตัว เลย
หลังจากเมื่อวานน็อก
ปลา ปลา
<laughs> น็อกแบบทนไม่ไหว
ปลามันชอบกินหอย
ไป วานน็อกไม่ไหวไปโรงพยาบาลเพื่อนๆ เพราะว่า ทนปวดไม่ไหว ถ้าไม่ไปก็ไม่รู้นะว่า มันมีโรคอะไรที่แทรกซ้อนเข้ามาในร่างกายของคนเรา แรกก็คิดว่าปวดเดี๋ยวมันก็หายว่างั้น แต่ที่ไหนได้มันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น เพื่ออยากให้เราไปเช็คให้รู้ว่า มันเกิดอะไรขึ้นในร่างกาย ก็สรุปได้ว่าสาเหตุก็มาจากหลักๆก็คือ ด้วยโรคภัยของเรานั่นเอง เพราะว่าเมื่อวานไป ได้ไตเสื่อมมา
หนูจับข้างหลังปู
ไตเสื่อมมาระยะที่2หมอบอกเนาะ สาเหตุก็มาจากเมื่อก่อนก็ไปหาหมออาคม ก็ไม่มีไตเสื่อมแค่มีกระดูก พรุน มีเกาต์มีอะไรมาบ้าง แต่รอบนี้เกาต์ตรวจไม่เจอเพราะ เราก็หันมาดูแล แต่ทำไมเราถึง ไปเดินไปทางนู้นลูก ทำไมเราถึง ได้ไตเสื่อมมา สาเหตุหลักก็ปัจจัยองค์รวมๆ ก็หนึ่ง เราเป็นความดันสูง พอความดันสูงเราก็กินยาความดันสูงไขมัน พอกินยา แล้วไตมันฟอกแล้วช่วงหลังมา เราจะ ปวดหลังนี่แหละ ก็ไปหาหมอ หมอก็ปล่อยยาแก้ปวดมาให้เรากิน เขาบอกยาแก้ปวด ยิ่งกินยิ่งทำลายตับยิ่งกินยิ่งทำลายไต เพราะไตมันต้องไปฟอกและสกัด ออกมา เพื่อรักษาเรา และกินสะสมนานๆ พี่อ้อยกินอยู่ประมาณเดือน2 เดือนพี่น้อง ต่อค่ะเพื่อนๆ พี่อ้อยก็เลย ได้รู้สาเหตุมันโยงกันมายังไงความเจ็บปวดในร่างกายนะเพื่อนๆ ไตเป็นสิ่งที่ทำงานหนักที่สุดในร่างกาย เพราะมันต้องฟอกของเสีย ของไม่ดี ไป ฟอกเลือดฟอกอะไรไปหล่อเลี้ยง ในส่วนต่างๆของร่างกายมนุษย์คนเรา ยาแก้ปวด ยาพวกคลายกล้ามเนื้อยาอะไรทั้งหมดทั้งสิ้นน่ะ คือยาอันตรายที่สุดเนาะ หมอเขาอาจจะปล่อยยามาให้ แต่พี่อ้อยก็เหมือนรักษาวินัยเนาะ กินให้ครบกินให้จบ อย่างนี้พอกินสะสมนานๆเข้านานๆเข้า มันก็ไปทำลาย ทำให้ไตเราเสื่อม เพราะว่าเรากินเรื่องยากระดูกนี่แหละ แล้วก็เลยต้องมาหันมาใส่ใจดูแลตัวเองแล้วทีเนี้ย รู้สาเหตุแล้ว รู้แล้วก็ต้องแก้เนาะ แก้ไปทีละเปาะทีละเปาะ ในส่วนไขมันที่กินยาอยู่เนี่ย เดี๋ยวพี่อ้อยจะต้องปรึกษาหมออีกทีว่าพี่อ้อยจะเลิกกินไหม เพราะตอนนี้ความดัน
ตาอยู่
เช็คมา1 เดือนแล้ว
ตาอยู่ไหนอะ
อย่าไปยกปลาลูก เช็คมา1 เดือนแล้วก็คือความดันปกติ เพราะว่ายาความดันก็เป็นเหตุสาเหตุหนึ่งที่ทำให้
ตาไปยกปลานู่นเหรอ ไปยกปลานู่นเหรอ
ไตเราเสื่อมได้จ้ะจ้ะ
ตาไปยกปูเหรอ
ใช่ ก็เลยถ้าว่าปกติเราก็จะยับยั้งการกิน แต่ไขมันกลีเซอไรด์ ตัวนี้ยังสูงอยู่ เราต้องมาดูแล พี่อ้อยก็เลยจะต้องมาทำคอนเทนต์ การดูแลร่างกายของเพื่อนๆของตัวเองให้เพื่อนๆได้รับฟัง เพราะว่ามันเป็นภัยเงียบนะพี่น้อง โรคไตมันจะไม่ส่อออกมาให้เห็นง่ายๆนะ หมอบอกว่า เพราะว่าบางคนก็จะไปเจอระยะ 4-5 คือระยะสุดท้าย คือไตวาย ถามว่าตอนนี้เราอยู่ที่ระยะ2 สามารถไตวายได้ไหม ก็ไตวายได้ ก็องค์รวมในร่างกายขึ้นอยู่ที่ว่า เราจัดสรร กับชีวิตและร่างกายของเรา ในรูปแบบไหน เพราะของพี่อ้อยมันส่ออาการออกมา เพราะว่าพี่อ้อยปวดหลัง บางวันก็ปวด บางวันก็ไม่ปวด ปวดเหมือนคนโดนแทงอ่ะ แล้วเมื่อวานมันส่ออาการคือหนักเลย จะทำอะไรจะพลิกตัวจะทำอะไรคือปวดไปหมดเลย ก็เลยแบบ โอ้โห ไม่ไหว ไม่ไหวที่จะทน ก็เลยทำให้เรารู้แล้วเราก็มาแก้ ร่างกายของเราเนาะถ้าเราไม่แก้ด้วยตัวของเราเองจะไปพึ่งยาหมอตลอดมันไม่ใช่แล้ว เพราะว่าที่มันออกอาการเนี่ย มันเจ็บปวดมากเพื่อนๆ มันเจ็บปวดมันทรมาน มันหงุดหงิดมันทำอะไรไม่ได้ ได้แต่แบบนอนถ้าเรานอนนิ่งๆโอเคไม่เป็นไรแต่คนเรามันจะไปนอนอยู่นิ่งๆได้ยังไง ในเมื่อเราต้องกินต้องใช้เราต้องใช้ชีวิตประจำวัน เรายังไปได้มาได้เราก็เลยต้องลุกขึ้นมาสู้อีกครั้งหนึ่ง ก็มาคอยดูว่า พี่อ้อยจะทำได้ไหมเนาะ มันต้องได้แหละร่างกายของตัวเองถ้าเราไม่ดูแลใครจะมาช่วยเราดูแล ก็เลยมาทำเป็นคลิป วิดีโอสั้นๆ เพื่อที่จะมาบอกกล่าวเนาะ บางคนถ้าใครเจ็บป่วยพี่น้องอย่ารอนานเนาะ พี่อ้อยก็คืออย่างว่าแหละถ้าไม่มี คนถ้าคนไม่มีตังค์ พี่อ้อยก็ไม่ได้มีตังค์หรอกแต่ว่าพี่อ้อยก็ ไปหยิบยืมมา เพื่อมาเช็คเสียเงินครั้งเดียวแล้วเช็คร่างกาย แล้วได้รู้ว่าเรามีโรคประจำตัวอะไรเกิดขึ้นมาใหม่ในร่างกายของเรา บ้าง เราก็จะได้มาทำการรักษา บำบัดตัวเองไป ในตัว โดยไม่ต้องพึ่งยาหมอเสียทุกอย่าง ยาแก้ปวดหมอบอกอันตรายที่สุดยิ่งเป็นยาที่ คลายกล้ามเนื้อ พวกกระดูกนี่แหละอันตรายที่สุด ไม่ปวดก็อย่ากิน หมอแนะนำมาเมื่อวานก็ฉีดยามา ยาที่หมอให้มาพี่อ้อยก็ยังไม่กิน เพราะตอนนี้ก็ไม่ปวดเหมือนเมื่อวานพูดง่ายๆ ซอฟๆลงแล้ว โอเคคลิปนี้ก็พี่อ้อยก็ทำคลิปไว้สวัสดีครับอีกทีนะครับลูกสวัสดีครับ FC แม่แล้วสวัสดีครับ
ไม่กินแล้ว